มนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไรและอยู่ไปเพื่ออะไรนะเกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อะโยมถ้าโยมถามว่าฝนตกเพื่ออะไรให้ตัวเปียกเล่นนะหรือให้ต้นไม้มันโตนะนั่นคือมันธรรมชาตินะต้องถามว่าคำถามที่สองเนี่ยใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไรอยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ดับทุกข์ให้ได้เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทําคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกําลังเดินไปสู่ความตายทํายังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญโยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทํางานในการใช้ชีวิตผู้เจ้าบอกให้ทําี่อย่าง 1. เป็นผู้บริบูรณ์ในศินคารวะก็สินหน้าสองเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกประสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลงใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหมผู้เจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทํามากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน 3.. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสนา 4. ให้สุญญาคลาวัตงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเล่นบ้าง4อย่างนี้ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่องผู้เจ้าบอกเธอปราถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมดโยมลองไปทำดูเพราะผู้เจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรมรู้ว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไรนะอีกนัยยะหนึ่งใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันที ผู้เจ้าบอกให้ทำสมาธิ8ระดับตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติฌานถึงเนวสัญญานาสัญญาจตนะอันใดอันหนึ่งก็ได้ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลยโยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกนะให้โยมละอกุศล3อย่างคือการพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรณ์ห้านั้นถ้าโยมละนิวรณ์ห้าหรืออกุศลนิตกสามอย่างได้การพยาบาทเบียดเบียนพู้เจ้าก็เรียกว่าเธอได้ปฐมฌานแล้ว ความสงบในระดับที่1และเป็นไปพร้อมเพื่อน,นิพพานได้แล้วและกรรมคือการกระทําครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อนนี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดีนะปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอาหารหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทําสงให้แตกแยกอันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกันและปิดก,กนนั้นมรรคผลนิพพาน แต่สมาธิแปดระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกันนะนั่นนี่ทราบเหตุปัจจัยผู้เจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมาต้องรู้อะไรนะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้หละเราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีกอบเก่งพาตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไรไม่ต้องนะผู้เจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมาในโลกคืออริยสัจสี เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะของคนถ้าไฟไหม้ลุกโพรงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะของเราถามสาวกว่าเธอทําอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองค์เลยผู้เจ้าบอกจะพึ่งมารู้อริสัตสีก่อนเห็นนะมเร่งด่วนไหมด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะอืมด่วนกว่าตอนะนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ย ถามมาเกิดมาเพื <t> ่ออะไรเนี <t> ่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทําไมเพราะเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดยังมีอยู่การเกิดมีแน่นอนและเหตุปัจจัยที่ทําให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหาตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิดโยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมีแต่ถ้าดับตัณหาได้นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิด เพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไปนะนั้นต้องดับตัณหาหรือดับสายปฏิจจสุบันะสายใดสายหนึ่งให้ได้ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกันนะยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพบชาติชราไดนะ้การเกิดจะไม่มี <c oughs> นั้นนี่เรื่องของการเกิดนะเรื่องเร่งด่วนคือเรื่องอริสตรัต4สเห็นสมุทัยกับนิโรธเกิดและดับ สุดยอดแล้วคําถามต่อไปบอกว่าช่วยอธิบายคําว่าสุขและทุกข์ด้วยครับสุขและทุกข์คือหนึ่งในเวทนาธรรมชาติมี5ธรรมชาติที่เรียกขันห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาขันมีสามอาการสุขทุกข์อัุขขมสุขหรืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุขนะนั้นสุขเกิดขึ้นมาในใจทุกข์เกิดขึ้นมาในใจไม่ต้องไป พิจารณาอะไรมากนอกจากมองว่ามันเกิดแล้วก็ดับไปนะมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มีแต่เวลามันดับไม่ค่อยมีใครสังเกตสังเกตไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าใครมาสังเกตสุขที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปคนนั้นหลุดพ้นได้เลยโยมละสุขละทุกข์ในใจได้โยมได้อนาคามีบุคคลคือละราคานุสยัยกับปฏิคานุสัยได้จิตจะอยู่เบขาเป็นส่วนใหญ่และถ้ายม ผู้เจ้าบอกถ้าเราสามารถปล่อยวางอุเบกขาได้อีกเรียกว่าเราวางอานุอวิชานุสัยได้คือหลุดพ้นเป็นพระหลานได้นี่คือการจับเรื่องเวทนาตัวเดียวสามเวทนาสามารถเข้าถึงพระหลานได้เลยนะเห็นไหมว่าวิธีมันมีมากนะแต่ต้องเป็นวิธีที่ศาสดาบัญญัตินะจับเวทนาอย่างเดียวก็ได้สุขมาปับาาป๊บวางทุกมาปั๊บวางอยู่เบกขาไว้นะพอสุขทุกขดับไปได้เป็นปกติอุเบกขาอยู่เป็นปกติ ทีนี้มาดูเบขาว่าอุเบขาเนี่ยก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกันนะดูอุเบขาดับแต่จะไปสุขทุกไหมไม่ไปก็กลับมาอุเบขาใหม่ก็จะเห็นอุเบขาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเพราะอุเบขาเนี่ยมีได้เพราะจิตไปรู้แต่จิตนั้นมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะอย่างนี้ <c oughs> นั้นเมื่อจิตก็อุเบขาอย่างไงอุเบขาก็ต้องดับพระศาสดาบ,บอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบขาเลยนอกเสียจากว่า มันดับไปได้นั้นการที่โยมวางจิตอุเบกขาเนี่ยไม่มีโทษแต่โทษของมันคืออุเบกขามันจะดับไปไดนะ้แล้วมีวิธีไหนบ้างครับที่จะทําให้เรารู้เท่าทันความทุกข์อยู่กับลมหายใจเยอาอนาปาณสติเป็นมรรควิธีที่เลิศที่พระเจ้าสรรเสริญไว้มากบอกอน,นิสงส์ไว้มากหลายสิบเรื่องและยังให้ชื่อให้เครดิตอนาปาณสติว่าเป็นตถาคตพิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคตหรือ อริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคลนะหรือพรมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดนะคาว่าพรมเป็นคํากลางๆที่ทุกศาสนาแย่งกันเอาไปใช้หมดนะศาส,สนาพุทธเราก็เรียกว่าพรมเหมือนกันคือผู้สูงสุดอย่างนี้ <c oughs> เคยมีพวกพราม์เข้ามาถกกับพระพุทธเจ้า <c oughs> เขาบอกว่าความเป็นพรามเป็นอย่างนี้พระุทธเจ้าบอกไม่ใช่ของเราบัญญัติความเป็นพราหมณ์อีกอย่างหนึ่งนะว่าความเป็นพราหม์หรือความเป็นพรมเนี่ยเป็นได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ผู้เจ้าก็จะมีบัญญัติของพระองค์เหมือนกันนะัะนั้นถ้าโยมฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกหรือกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวริยบทคอยละนันทีความเพลินจิตเคลื่อนออกไปปั๊บรีบละรีบละรีบละ,รบละเรื่อยๆความทุกข์จะหมดไปและโยมจะรู้เท่าทันความทุกข์นะม,มีคำถามมานิดหนึ่งให้ช่วยอธิบายคำว่าสติกับสัมปชัญญะ โดยเฉพาะคำว่าสติมีบางคนบอกว่าคือการจดจำสภาวะธรรมได้บางคนบอกว่ารู้ทันปัจจุบันอ,อยู่ในพระสูตรอะไรบ้างอ๋อสติไม่ใช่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 อันนี้สติหมายถึงการระลึกได้นะ <c oughs> สติเป็นอย่างนี้ขณะที่โยมกำลังเพลินกับอารมณ์เนี่ยโยม จิตรับรู้อารมณ์กาลังเพลินคิดเพลินเินเช่นคิดอดีตเพลินเพนอยู่แล้วโยมก็กลับมานึกถึงลมหายใจอารมณ์นี้จะดับไปทันทีนะอารมณ์ที่กําลังเพลินจะดับลมหายใจจะจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอาการระลึกได้กลับมาเนี่ยพุทธ <c oughs> เจ้าเรียกว่าสติแปลว่าการระลึกได้ระ,ะลึกได้กลับมาจิตกําลังเพลินอยู่ปับ๊บเราดึงกลับมาสติและเมื่อเรารู้ตัวอยู่กับกายหรือลมหายใจเรียกว่าสัมปชัญญะเพราะนั้นสติเกิดขึ้นแป๊บเดียว แล้วที่เหลือจะเป็นสัมปชัชชญญะความรู้ตัวถ้าโยมดำลงสัมปัชัญญะให้ต่อเนื่องยาวนานในอารมณ์อันเดียวนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเช่นรู้ลมยาวนานไปเรื่อยๆรเรียกว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่นในอารมณ์อันเดียวเห็นนะสติรละลึกได้กลับมาเป็นสัมปัชัะญะสัมปชัะญะต่อเนื่องเรียกสมาธิเ้าจมตัวสัมปัชัญญะนั่นแหละคือตัววิญญ,ญาณวิญญาณที่เข้ามารู้อยู่กับลมหายใจ แค่นั้นเองผู้เจ้าตัดเรื่องสติว่าบางคนบอกว่าสติคือพระพุทธเจ้าสติคือการจําสภาวะได้สติคือไอโนในนี่แต่ผู้เจ้าบอกว่าสติเป็นที่ล่นไปสู่วิมุตติสติเนี่ยจะนําพาเราเข้าสู่วิมุตติเพราะจริงๆแล้ว <c oughs> <c oughs> การที่จิตกําลังเกาะอารมณ์นี้อยู่แล้วมีสติและลึกรูกลับมาที่อารมณ์นี้คือกายอย่างนี้นะสมมติเอาแค่2ออารมณ์ สมมติว่ากําลังคิดอดีตแลยมทิ้งปั๊บกลับมารู้ลมจิตหรือผู้รู้ไม่ได้วิ่งจากอารมณ์นี้มาปัา๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาหาลมหายใจไม่ใช่นะโยมนะร้อยทั้งร้อยเข้าใจผิดหมดเหมือนกับภิกษุชื่อสาติเกวตตบุตรในครั้งุทธการจะคิดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเนี่ยวิ่งไปอารมณ์นี้วิ่งไปพบนั้นวิ่งไปพบนี้ไม่ใช่ผู้เจ้าว่าสาติว่าโมคบ,บุรุษบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีใครสอนเธอสร้างประชุมสง์ ถามพระทั้งหมดว่าใครเคยได้ยินพระตถา,าคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีเห็นนะขัดกับชาวพุทธเราเยอะเหมือนกันนะเรานึกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดแต่จริงๆขณะที่เรามีสติจิตกําลังเพลินกับอารมณ์นี้แล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจเนี่ยสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้วิญญาณที่กําลังเพลินอยู่นี้จะดับวิญญาณดวงใหม่จะเกิดนี่เกิดดับตรงนี้ เพราะฉะนั้นขณะที่มีสติที่พระเจ้าบอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติมันผ่านวิมุตติแป๊บนิดเดียวเพราะขณะที่วิญญาณคนละดวงกันมันจะต้องมีรอยต่อเพราะมันไม่ใช่วิญญาณดวงเดียวกันเห็นไหมแต่มันเกิดดับเร็วมากนะนั้นวิญญาณดวงนี้ดับวิญญาณดวงใหม่เกิดทันทีและผู้หลงเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ทันทีนะเพราะนั้นตรงเนี้ยน้อยคนจะเห็นและพู้เจ้าบอกเลยว่า ปุตุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่อาจจะเห็นเลยว่าจิตเกิดดับเพราะมันเร็วมากนะอุปมาแห่งความเร็วยังไม่แทบจะหาอุปมาได้ยากด้วยซ้ำโดยปกติผู้เจ้าจะประมาเปรียบเหมือนฟองน้ำเม็ดฝนที่ตกลงบนผิวน้ำแล้วเกิดเม็ดฟองในแม่น้ำลำธารไหมเม็ดฟองเกิดกดับเดดัับบเป็นแสนเป็นล้านฟองเลเต็ไมไปหมดเลยนั่นคืะการเกิดดับของจิตเร็วมากนะโยมจะสังเกตไม่ทันจะเหมือนกับไฟไฟแผงโฆษณาที่มันวิ่งนะโยม ถามว่าพอยมไปดูใกล้ๆไฟมันวิ่งจริงไหมไม่ใช่ดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดใช่ไหมอ่าหลักการเดียวกันเวลาจิตไปสู่อารมณ์หนึ่งไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งดวงหนึ่งจะดับดวงหนึ่งจะเกิดจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ดวงนี้จะดับดวงนี้จะเกิดมันจะเกิดต่อเนื่องกันเพราะนั้นไม่มีวิญญ,ญาณเวียน่ายตายเกิดวิญญาณ,ญญาณเกิดดับตลอดเวลาโยมก็จะสงสัยว่าแล้วใครมันเป็นคนรับกรรมตายทอดกรรมเกิดในภพนั้นภพนี้มันใครผู้เจ้าเรียกผู้นี้ว่า ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกมันมีสภาวะธรรมหนึ่งมันไม่มีชื่อเรียกกระยมผู้เจ้าก็เรียกตรงๆว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้นมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันและมีตัณหาความอยากเป็นเครื่องให้เราเนี่ยผูกยึดต,ติดอยู่ในภพในสังสารวัฏททาให้ออกไม่ได้นะ่ะยึดต,ติดอยู่ในขันธ์ทั้งห้ายึดต,ติดวิญญาณยึดต,ติดจิตเนนะี่ยที่เราเรียกว่าวินเวียนว่ายตายเกิดซึ่งมันไม่ใช่มันจะเกิดดับเกิดดับของมันตลอดเวลามันไม่รรรู้เื่อองะไ ตัววิญญาณขันหรือจิตนิยามเรียกชื่อนะมี3ามชื่อนะจิตมโนวิญญาณให้ทราบตั้งแต่แรกผู้เจ้าใช้3มชื่อแทนวิญญาณขันตัวเดียวจิตมโนวิญญาณคืออันเดียวกันอย่าไปสงสัยว่าจิตใจวิญญาณมันคืออะไรตัวเดียวกันนะตัวที่รู้อารมณ์อารมณ์อะไรที่มันไปรู้สี่ธาตุนี้ลูกเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ผู้เจ้าเรียกวิญญาณถิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ มันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้วิญญาณยมนั่งสมาธิคืนนี้ก็ได้ดูจิตเราจะคิดถ้าไม่ไปคิดอดีตก็ไปคิดอนาคตก็ไปรับรู้สุขทุกข์พอใจไม่พอใจวนกรรมากามมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ไม่หนีไปจากนี้นี่เป็นความรู้โสดาบันถ้าโยมได้โสดาบันเนี่ยโยมจะรู้เลยว่าวิญญาณวนวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมาธาตุนี้วิญญาณรู้ได้แค่นี้นะเพราะนั้นการที่มีสติกลับมาเนี่ยถ้าเป็นภาพสโลโมชันนะ จากอารมณ์หนึ่งสมมติจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้จิตที่รับรู้ลมหายใจปับ๊บดับโยมลองหยุดภาพนี้วิญญาณดวงที่รู้ลมหายใจเนี่ยดับไปแล้วลมคือรูปก็ดับรูปดับวิญญาณดับวิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดนมามธรรมก็ยังไม่เกิดณเสี้ยววินาทีเนี้ยหนึ่งในล้านวินาทีเนี้ยเป็นสภาวะที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปแค่ช่วงเวลานิดเดียวพระเจ้าตรัสว่า ที่ใดไม่มีวิญญาณไม่มีนามลูกเอเสวันโตทุกขะะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์แต่มันเกิดแค่ซีลววินาทีเดียวเพราะนั้นเราเนี่ยเวลามีสติปุ๊บผ่านนิพานตลอดเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่เพราะมันมีความหลวงมันเข้าไปยึดจับวิญญาณดวงใหม่ต่อไม่ทันเข้าไม่ได้สักทีนะผู้เจ้าเรียกตรงนี้ว่าช่องอช่องว่างในที่คแคบนะมันนิดเดียวจริงๆหนึ่งในล้านวินาทีอย่างเงี้ยมันนิดเดียว มันคับแค่มากนะเปรียบเหมือนการแทงขนสายด้วยขนสายผ่าแล้ว7แหล่งนะเอาขนสัตว์มาผ่าเป็น7จ็ดส่วนอีกแล้วเอามาแทงกันเนี่ยอ้มันยากมากย้นะมันละเอียดมากนะนั้นเรื่องของสติปเป็นอย่างนี้นะจริงๆก็ยังมีอีกเยอะนะไว้ถ้ามีโอกาสหลังนะหรือจะจัดคอร์สมาอบรมที่วัดหรืออะไรก็ได้นะจะมีของที่อะไรอะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็ จัดมา50-60คนมาปฏิบัติธรรมที่วัดเหมือนกันเราจะได้ลงรายละเลอียดมากขึ้นมากขึ้นไปได้นั้นอันดับแรกนี้ก็ให้รู้ก่อนว่า <c oughs> พุทธวจะนะอะไรเนี่ยเป็นยังไง